สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กลับมาพบกับผึ้งอีกแล้วนะคะ แล้วก็บอกเลยว่าวันนี้ไม่ธรรมดาแน่นอน จะมาพูดเรื่องกล้อง iPhone สิบเจ็ด แบบเต็มๆ จุกๆกันไปเลย
หยิบอะไรก็อยากให้มันโฟกัสให้มันแบบ แกดู
หลังจากที่เพิ่งได้น้องมาใหม่เนาะ ผึ้งก็ได้ไปลอง test แล้วก็เรียนรู้การใช้งานมาเพิ่มค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ผึ้งรวบรวมมาสรุปให้ฟังแล้วเป็นสามหัวข้อใหญ่ๆนั่นเอง ก็คือกล้องหลังที่ซูมระยะไหนก็ชัด หรือจะเป็นกล้องหน้านะคะ อัจฉริยะสามารถหมุนได้ถ่ายได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอนค่ะ และที่สำคัญคือมีระบบคุมโทนอัจฉริยะด้วยนั่นเองค่ะทุกคน คือรุ่นนี้อ่ะไม่ได้แค่กล้องดีนะ แต่เขาทำให้รู้ว่าเออการมีแค่โทรศัพท์เครื่องเดียวอ่ะสามารถมีมือกล้องมือโปรอยู่ได้ในเครื่องเดียวอ่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้จะแสดงให้ดูเลยว่าทั้งกล้องหน้ากล้องหลังหรือสามารถปรับสีคุมโทนได้อะมันจึ้งขนาดไหน ไปดูกัน ข้อแรกกันเลยนะคะ คือกล้องหลังที่ซูมแค่ไหนก็คือชัดทุกระยะเลยค่ะทุกคน เพราะว่าเขาให้มาถึง สี่สิบแปด ล้านนะคะ พูดตรงๆคือกล้องหลังของ iPhone สิบเจ็ด อะโหดมาก คือระบบ Fusion Camera นั่นเอง มันเป็นยังไงใช่ไหม คือผึ้งก็ได้ไปแบบว่าเออหาข้อมูล ก็คือเป็นการรวมเลนส์นั่นเอง ก็คือเลนส์หลักอะ สี่สิบแปด ล้าน แล้วเลนส์ Ultra Wide ก็ สี่สิบแปด ล้าน เขารวมมาให้ในแชะเดียวเท่านั้นทุกคน ก็คือการที่ทุกคนถ่ายรูปออกไปแชะหนึ่งเนี่ยจะได้ความคมชัดที่ดังเดิม ไม่ว่าจะซูมกี่ x นั่นเอง ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ ห้า เอ็กซ์ หรือที่เพิ่งซูมได้คือ สิบ เอ็กซ์ เนาะ มันจะยังคงชัดไม่เหมือนกับ iPhone รุ่นเก่า ก็คือที่เพิ่งใช้ก็คือเป็น สิบสี่ เนาะ ให้เพิ่งเทียบให้ดูเห็นชัดๆคือ สิบสี่ เนี่ย มันจะมีความจืดความ drop ไป แต่พอเป็นรุ่นนี้แล้ว แล้วเขาก็คือมีระบบนี้ให้ด้วยอ่ะ มันก็ฟิวชั่นเลนส์กันทุกคนค่ะ เลนส์ก็คือแบบพื้นหลังหรือว่าตัวเราเนี่ยชัดอย่างเห็นได้ชัดเลย โอ้ เห็นได้ชัดจริงๆ คือจุดเด่นที่พูดถึงอ่ะ ก็อย่างที่บอกไปก็คือมันจะซูมเท่าไหร่มันก็ภาพไม่แตกนั่นเองทุกคน อย่างที่บอกไปคลิปแรกนะที่บอกว่าเออ iPhone สิบสี่อ่ะซูมแล้วมันแตกจริงๆ แต่พอมันเป็น สิบเจ็ดอ่ะมันก็คือน่าจะได้รับ feedback ไปปะ แล้วก็เอามาทำใหม่ กลายเป็นว่าเพิ่งลองถ่ายแบบซูมดูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของหรือว่าหน้าผึ้งอย่างเนี้ยซูมเข้าไปไม่แตกเลยแถมยังสีสดอีก โอ้ นี่ขนาดแบบไม่ได้ปรับสีคุมโทนทีนะทุกคน และที่ดีอีกหนึ่งอย่างคือระบบกันสั่นค่ะทุกคน มันสามารถกันสั่นได้ พอเวลาเราจะแบบว่าเออถ่ายวิดีโอ หรือจะเป็นถ่ายรูปนี่แหละ แล้วแบบเพิ่งได้ลองทดลองดูด้วยนะ ก็คือแบบว่าเอากล้องอะมานั่งสั่นแล้วก็ถ่ายรูปเนาะ ซึ่งเป็นกล้องหน้านั่นเอง ถามว่ามันดูดีกว่า iPhone สิบสี่ ไหม ก็คือมันก็เห็นได้ชัดอยู่เนาะ มันดูดีเพราะกล้องมันอัพเนาะจาก สิบสอง เป็น สี่สิบแปด แต่ก็ถ้าแบบว่าถ่ายให้มันดูแบบวินเทจอะเออทุกคนเคยเห็นป่ะแบบอันนั้นก็คงต้องลองกลางคืนป่ะ พูดง่ายๆคือถ้าคุณเป็นสายเที่ยวสายคาเฟ่สายคอนเทนต์เนี่ย บอกเลยว่า iPhone 17 อ่ะมันอยู่ที่เครื่องเดียวจริงๆทุกคนก็คือมันสามารถถ่ายได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอน ถ้าจะถ่ายพวกแบบว่าเออ footage อย่างเงี้ยวิวสิ่งของอย่างเงี้ยก็คือได้ชัดมาก ไม่ต้องไปถ่ายแยกกล้องหรือว่าไม่ต้องไปถ่ายแยกเลนส์เขามีอยู่ให้ใน iPhone 17 เลยนะคะ นี่ขนาดเพิ่งใช้ตัวธรรมดาตัวเล็กเนาะถ้าเป็น Pro Pro Max นี่ก็คือจึ้งอ่ะมันเหมือนซื้อกล้องแต่ไม่ต้องหนักถึงกล้องอ่ะพอนี้ก็เบามากแบบเบาจริงๆ <laughs> คือเพิ่งแบบชอบเป็นคนชอบโทรศัพท์เครื่องเล็กมากเนาะเพราะว่ามันจับถนัดมือ อืม และหัวข้อถัดไปนะคะก็คือกล้องหน้าหัวข้อนี้มึงชอบมาก รอบนี้เขาก็อัปเกรดสุดๆเลย ระบบ Center Stack Camera ที่มีความละเอียด สิบแปด ล้าน และเป็นกล้องหน้าแบบอัตโนมัติหมุนได้ ก็คือได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอน พึ่งก็ไป test มาก็คือสามารถกดแนวตั้ง แล้วมันก็ crop ให้ตรงหน้าเราอะสวยมากๆทุกคน หรือจะเป็นแบบกดให้มันเป็นเลนส์กว้างเข้าไป มันก็ยังไม่แตกแล้วมันสวยมาก มันไม่ได้เหมือน ultra wide นะที่แบบว่าขายืดๆหน่อยใช่ไหมแต่เนี้ยแบบเออซูมเข้าซูมออกให้เห็นระยะแล้วก็มุมที่คมชัดแล้วก็แสงยังสวยอยู่เลย แล้วพอกดได้เป็นแนวนอนก็คือกดง่ายมากแค่ปุ่มเดียวก็เป็นแนวนอนได้เลยนะคะ อัตโนมัติเลย ถ่าย vlog ได้ถ่ายเป็นรูปแนวนอน เก็บเฟรมเพื่อนได้ทั้งหมด คือถ้าไม่มีเพื่อนก็คือเห็นวิวชัดเจน แต่ถ้ามีเพื่อนก็คือหน้าเพื่อนจะไม่หลุดจากเฟรมแน่นอนอย่างเงี้ย ซึ่งมันเหมาะมากสำหรับคนที่ชอบถ่ายวิดีโอ หรือถ่ายคอนเทนต์ต่างๆนะ ถ่าย vlog เดี๋ยวนี้ก็แบบมีโทรศัพท์เครื่องเดียวอะดีอะเออคือแบบว่าถ่ายได้ทุกอย่างเลย แล้วก็ไม่ต้องถือกล้องตัวใหญ่ๆ หรือถือไมค์ตัวใหญ่ๆ เพราะว่าอย่างที่เพิ่งบอกไปว่ามันก็จะมีฟีเจอร์ที่แบบว่าผสานเสียงเนาะไปกดแล้วก็ลบเสียงรบกวนได้อ๋อ อีกอันนึงก็คือระบบ Center Stack นะคะ ก็คือการที่แบบมันจับใบหน้าเราไม่ว่าเราเคลื่อนย้ายไปทางไหนอ่ะ มันจะติดตามใบหน้าเรา และถ้าเราขยับนะคะ กล้องก็จะค่อยๆ pan ตามให้เรา ให้อยู่ตรงกลางเฟรมตลอดเวลานั่นเอง เหมาะสำหรับคนที่ชอบถ่ายวิดีโอแล้วก็พูดคุยทำคอนเทนต์นะคะ อย่างเนี้ยคือเพิ่งลองไปถ่ายทำคอนเทนต์ให้ดูกับ iPhone 17 คือง่ายอะทุกคน คือตั้งกล้องหน้าแล้วมันเห็นหน้าเราอะนึกออกปะคือมันก็จึ้ง และต่อไปเป็นโหมด Portrait เขาก็ยังมีมาให้เหมือนเดิม แต่เขาทำให้ฉลาดขึ้น แล้วเบลอหลังอะดูเป็นธรรมชาติมาก ผึ้งอะแปลกมากคือตอนที่ใช้ iPhone สิบสี่อะไม่ค่อยใช้โหมดเบลอหลังนะทุกคน แต่พอเป็น iPhone 17อะเพิ่งกดโหมดเบลอหลังบ่อยมาก และที่สำคัญมันยังสามารถเพิ่มหรือว่าลดความเบลอได้ด้วยทำให้เป็นธรรมชาติ หรือทำให้มันเข้ากับสีตอนนั้น เออคือน่ารักอะพอเพิ่งถ่ายออกมาคือมันได้ทั้งแนวแบบรูปภาพที่เหมือนถ่ายจากกล้องโปรอะทุกคนนึกออกปะเพราะว่ามันเบลอให้อยู่แล้ว แต่ว่าเราอยากได้เยอะกว่านั้นเราก็เพิ่มเพิ่มความเบลอได้นะคะชอบมารูปที่ได้ออกมาก็คือแบบทุกคนถ่ายเป็นร้อยรูปอะเออลงไม่หมดแน่นอน หัวข้อนี้นะคะหลายคนอาจจะมองข้าม แต่ว่าผึ้งอะว่ามันคือหัวใจของการที่แบบถ่ายรูปเลยทุกคน เพราะทุกคนเป็นกันไหมเวลาไปเที่ยวกับเพื่อนหรือกับแฟนอย่างเงี้ยเราจะถ่ายรูปเป็นร้อยๆรูปเลยแล้วมานั่งแต่งทีหลัง แต่ตัวนี้นะคะมันก็คือจะมีตัวทางลัดของกล้องนั่นเอง แล้วกดเข้าไปอะสามารถเลือกโทนสีของภาพได้ทุกคน มันได้ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นแบบว่าเออ contrast หรือว่าเพิ่มแสงสว่างทำให้ดูละมุนหรือโทนอุ่นโทนเย็นอย่างนี้นะเวลาเพิ่งเพิ่มเนี่ยมันก็จะเพิ่มแสงสว่างแบบไม่ใช่ white balance แบบระเบิดอะทุกคน แต่มันเป็นแบบขาวนวลๆธรรมชาติเออตามสีธรรมชาติเลยแล้วสวยมากๆ รูปที่ออกมาก็คือจะประมาณนี้เลยนะคะ ทั้งแนวตั้งแล้วก็แนวนอนเออว่ะถ่ายมุมไหนก็จึ้งลงรูปแล้วมันดูแบบว่าทำคอนเทนต์อะ <laughs> คือลงรูปแล้วมันดีมากทุกคน เพราะว่าที่มีโหมดนี้แล้วพูดถึงขึ้นมาคือปกติอะก็จะแบบว่าเออถ่ายก่อนแล้วค่อยเอาไปแต่งใช่ไหมแต่ว่าถ้ามีตัวนี้แล้วก็โหมดเนี่ยโหมด Photographic Style สามารถ setting สีก่อนถ่ายได้ ซึ่งเนี่ยเพิ่งทำให้ดูคือการกดทางลัดนะคะ แบบเบาๆสองครั้งแล้วมันก็จะขึ้นโทนหรือว่าขึ้นเมนูของรูปให้จะเป็นเลือกแบบซูม portrait สีโทน หรือว่าจะเป็นปรับรูปสีรูปหรือปรับขนาดรูปได้หมดเลยตรงปุ่มนี้ เพราะมันเป็นปุ่มกล้องโดยเฉพาะเนาะแล้วผึ้งก็กดเข้าไปแล้วก็เพิ่มส่วนมากจะเพิ่มนะคะเพราะเพิ่มปุ๊บมันจะแบบขาวขึ้นมันเพิ่มเงาให้ค่ะเหมือนเพิ่ม shadow ลงไป แต่ถ้าปรับลงอ่ะมันเหมือนเป็น contrast เนาะ contrast ก็จะออกเป็นสีแบบเข้มๆฟ้าๆแต่ก็สวยเหมือนกันผึ้งก็เลยมาถ่ายมาให้ดูหลายๆแบบเลยนะคะเผื่อทุกคนอ่ะจะได้ไปดูว่าเออแบบนี้เหมาะกับแบบไหน แต่ทุกคนอย่าลืมไปว่า iPhone สิบเจ็ดอะยังไงก็คู่กับแสงธรรมชาติ เมื่อมันไปอยู่ตรงไหนแล้วเป็นแสงธรรมชาติอะคือมันสวยมากเนาะ และถ้าใครชอบถ่ายโหมดกลางคืนนะคะ หรือแสงน้อยนั่นเองอย่าลืมเปิดโหมด Smart เอช ดี อาร์ ห้า นะคะของเขา เพราะระบบจะ balance แสงให้ทั้งฉากหน้าและฉากหลังแบบอัตโนมัติเลย ภาพไม่ขาวโพลนและไม่มืดจนเสียรายละเอียดเลยค่ะ พูดง่ายๆเลยคือ iPhone สิบเจ็ด เนี่ย เขาทำมาให้เพื่อแบบเอามือกล้องหรือเอากล้องโปรๆมายัดอยู่ในเครื่องนี้เลย คือมันไม่ได้แค่ถ่ายรูปสวยแต่มันสามารถแต่งให้เราสวยได้เลยนะทุกคน สรุปเลยนะคะ iPhone สิบเจ็ด เนี่ยก็คือครบทุกอย่างเลยทั้งกล้องหลังที่ถ่ายได้คมชัดมาก และกล้องหน้านะคะที่ถ่ายได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอน และสามารถคุมโทนสีทำให้สวยได้โดยไม่ต้องแต่งเพิ่ม ถ้าคุณเป็นสายถ่ายรูปหรือเล่นโซเชียล หรือทำคอนเทนต์มือถือเครื่องเดียว รุ่นนี้สบายเลยค่ะ ไม่ต้องพกกล้องใหญ่ๆ แล้วหยิบ iPhone สิบเจ็ด ขึ้นมาถ่ายก็ได้ภาพครบพร้อมเลยสำหรับใครที่กำลังลังเลนะคะ ว่าจะอัปเกรดดีไหม และถ้าคุณเน้นเรื่องกล้องบอกเลยว่า iPhone สิบเจ็ด เนี่ยตอบโจทย์ ลองเล่นดูแล้วจะรู้ว่ามันสนุกขนาดไหน และอย่าลืมแชร์คลิปนี้นะคะ ให้เพื่อนๆของคุณที่กำลังหามือถือดีๆสักเครื่องนึงที่เป็นทั้งกล้องและโทรศัพท์ได้ในตัวเล็บเบามากๆอย่างที่บอก <laughs> ถ้าใครชอบรีวิวแนวนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตาม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย